อีหยังอีหยังน่ะอีหยังน่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดไหมดิ
เสื้อกันนุ่งลงปีนซะ
เฮ็ดหยังน่ะ
อ่ะเปลี่ยนให้หน่อยนะ
<laughs> สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีครับ
ลุงเสื้อ เสื้อไผ่อันนี้
เนี่ย
เสื้อไผ่
สวัสดีครับเร็ว
เดี๋ยวคุณแม่มาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสาวๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าฮะ
ถามน้องแก้มบุ๋มกัน
อืม
เคยเห็นปะ
เคยเห็นอยู่ TikTok เห็น
นั่น
เห็นอ่าทีมงานบ้านนาเอาลง
นั่นลุงแป้งบ่
อืม
ผู้ใดผู้ใด
ว่า
สมซื้อแป้งเนาะมีแต่แป้ง
อืมผู้ใดเป็นคนอย่างกะเป็นคนอย่างกะ
คนด่า
บู
เป็นดังอ่ะ
๊ยจากคนคนดัง เขาให้สาวๆทายรูปน้ำแดงมื้อนี้นะ
เพิ่นสิให้กระบอกเนาะ
ให้โอซิได้บ่
อืม
โอเคเลย
อยู่สิกระบอกน้ำ
เอินกระบุก
ใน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 ห้องระเอให้เด้อ
เมื่อใด
มื้อนี้ล่ะ
อืม
ไป
ถ้าคลิปแล้วเอาให้
อืม
อ่ะเล่นกล้องเล่นกล้องน้ำผู้สาวเนี่ย
แป๊บหนึ่งเด้อ
เออ
เจ้ามักอย่างไรที่สุด
ให้ เมื่ออีปี
เมียอีปิ
<laughs> หาว่าไปทั่ว
อืม
<laughs> ไม่ได้เจอกันโดนเนาะ
อืม
เขาก็ได้ แล้วสิให้เอติน่าถ่ายคลิปน้ำได้เล่นกล้องใส่ให้เขานำมาพี่
ใส่
ให้คลิปแล้ว
มันมันค่อยแจ้ง
ให้กล้องแล้วไอ้ปีหน้ากี่เห็นยังในเฮียน
อืม
ให้ยัง
เวลา
ให้
ปิดเสื้อให้เรานุ่งปิดเบื้อง
ว่าว่าเราเราเราต้องใส่สั่น
ว่ะ
อืมแมนสไตล์เนาะ
ไอ้ปีหน้าเกี่ยวยังไง กระบอก
เอาโออิชิให้
ครับกระบอกยัง
กระบอกน้ำ
กระบอกน้ำ
ถอยไปยืนอยู่พุ่นแล้วลุงแป้ง
อืม
นี่นี่มายืนอยู่พี่แล้ว
เอไทยให้
มา
ให้ติด
ประมาณไหนตีหน้าสิเฮ็ดจังไหน
เออใส่เพลงก็ได้เนาะ
ยังอยู่ในห้องเลยเออ
อืม กระบอกน้ำ
ซื้อมาเมื่อคืนเนี่ย
เออ
โอ้คือมีลิปสติกแบบนึงเลย
เอาตัวธรรมชาติให้มัน เออนี่
ตัวนี้ก็ได้ติ
อืม
เอาตัวธรรมดาก็ได้
ตัวนี้
ลุงแป้งกับเฮ็ดทาใส่กล้องเด้อ
ไม่เอาเอาตัวธรรมดา
ใครอยากได้ยัง
กดแซ่บ่นาง กดแซ่บ่
กดบัดเดียวแตะบัดเดียวแล้ว
เด้อเด้อโอเคเด้อ
เข้ามาไหมบุ๋ม
สิเว้าบ่
เว้ายัง
สิเว้าเอาบ่หรือว่าสิเฮ็ดจังได
เว้าเอาสิสิถามเราหั่นนะเออ
โอ้โอ้ โอเค
ทำเลย
เอาคนละคนละช็อตนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม เดี๋ยวไหม
กินยังหั่นน่ะ
เอาไหมหนึ่งสองสามไปเอาไหมเอาเลย
ยังไง
เออกินยังนี่นะ
อืม
กินลำไย
อืม
โอ้เป็นหยังเป็นหยังหูคือมีขี้ดิน
เป็นน้ำแนว
เป็นหยังเกาะ
เป็นน้ำแนว
เป็นน้ำแนว
เอาสิไอสิบอกนาง เราบอกไปยังได้ก็ตามน้ำเราไปโลด
เออ
อืม
เออ
โอเคเอาไหม ยังไปยังได้ก็ไปยังสั้นเลยนะอันนี้ไทยติ๊กต็อกให้น้องตีน่าครับ
ถ่าย ถ่ายติ๊กต็อกเราไปใช้ไหมนะ
เอาไปลง
อืม ยังงามบ่ไหนทำตามน้ำเราไปเลยนะ
ไอ้
ไอ้งามบ่
เดี๋ยวเอาไหมหนึ่งหนึ่งสองสามไป
งาม
เจ้าซื้อยังมาเสร็จตีน่าเดี๋ยวเอาไหมได้
เจ้าซื้อหยัง เอาเลยนะ
ลองเขาเข้าสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตะเอาเลยนะอุ้ย
คนก็ได้เนาะ เข้าสองคนบ่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อืม
เออเข้าสองคน
ถามให้ ถาม
เจ้าซื้อเอาหันหน้าเบิ่งผู้สาวในติลา
อืมผู้ใดงามนี่นะ
เอา
เขาสองคนผู้ใดงาม
ไป
ผู้นี้ละงาม
ว้า
<laughs>
เขาบ่ให้กินน้ำโออิชิได้บ่ว่าเขางาม
ผู้งามไปกิน
อืม
เออมึงงามกิน
ซื้อหยัง
ชื่อนะคือเอื้อย
โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เว้าซื่ออยู่
ชื่อเอ้ย เขาเอิ้นเขาเอิ้นเอื้อยเขาเอิ้นเอื้อย
คือเอื้อย
เออ
บอกบอกซื้อก็หันน่ะ อ่ะเอ๊ะ
เจ้าเจ้าซื้อหยัง
คือตี
ซื้อตี
ซื้อตี
เอ้ยซื้อแกมบุ่มเด้อ
เออ
เอ้ยซื้อหยังก็
เอ้ยซื้อ
คือแกหมุม
เออ
ชื่ออยู่
ซื้ออยู่กินหยัง
ลำไย
กินลำไยแซ่บบ่
ลำไย
แซ่บ
โอ้
สองคนหันผู้ใดงามก็กัน
อ่ะปอกให้นะ
บอกให้เพิ่นแน่เพิ่นว่า
ผู้ใดงามก็กัน
อยู่น้ำ
เฮ็ดท่าเขินให้เบิ่งด้วยน่ะ
ถ้าส่งเขินผู้
เออท่าเขินไหม
ถ้าส่งเขินผู้สาว
สมมุติว่า
เอา
ผู้สาวให้เลือกเอาคือจังเงาะป่าเรียกรจนานี่สิจับแขนผู้ใดแลน
แขนรจนา
เฮ็ดจังไดบัดนี้รจนาผู้ใดจับแขนแลนเลย
เราบอกจะเขียนเลย
เลือกเอานี่สองสาวนี่เลือกเอาผู้ใด
คุณ
ผู้เดียว
ผู้นี้ซื้อหยัง
เอาเอาทั้งสองคนได้บอ
คือว่าหลายใจแท้
ไหน
เอาทั้งสองคนได้บอ
อะไร
ไปเกาะคนละข้าง
อืม
เกาะคนละข้าง
ก็ก็คนละข้างเลยนาน
ไปสิสิพาเขาสองคนไปใส่
ไปใส่
เขาต้องเขาต้องต้องให้ท่าคือเพิ่นเด้
เฮ้ย
อ่ะอันอันนี้เขาเอิ้นว่าท่าหยัง
ฮาปี
เออเฮ็ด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 ทาได้บัดนี้ย่องเข้าไป
ย่องเข้าไป
อือ
ยังไม่ถึง
สิพาไปใส่พาไปใส่ก่อน
สิพาไปใส่
เอาบอกน้ำ
หึ
ไปเอากระบอกน้ำไปเอากระบอกน้ำเออแต่ละ
เอาโบงน้ำ
เออโอเคโอเค
เออ
ไปผู้ใดผู้งามลุงลุงแป้งเพิ่นเป็น เอฟ ซี ลุงแป้งเดี๋ยวไอ้แก้มบุ๋มเอาโอซีให้อีหล่าเอาโอซีมาให้เรานะในเฮียนะ
แมนเอฟซีได้นี่
กับกระบอกน้ำ
กระบอกน้ำไป
เดี๋ยวเสียไปเอาให้
มาพี่น้องครับกะเป็นการเปลี่ยนมุมมองครับโดนแล้วผมกะบ่ได้ถ่ายคลิปกับลุงแป้งเนาะโดนเนาะลุงแป้งเนาะ
อืม
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้ได้โอกาสดีที่สาวลาวมาหา
อืม
ผู้ใดไปนั่งเล่นอยู่โต๊ะผลไป
เดี๋ยวนั่งนี่ค่ะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แก้มบุ๋มสิมาเล่นนำเขินผู้สาวเฮ็ดจังไดก็เอ้ยเฮ็ดอะเฮ็ดอะปานให้ผู้สาวอยู่เนี่ย
เชิญ
เซ
เจอิ
น
เจอเลย
อันนี้ครับพี่น้องครับคืออย่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอ่อนไหมอย่าเฮ็ดมันเสร็จแล้วอ่อนไหม
มา
อืม
แต่ทอคิมมันเนี่ย
คือลุงแป้งกับผมครับเคยได้ร่วมกันในการเฮ็ดรายการมาสักระยะหนึ่งครับแต่ก็โดนแล้วบ่ได้
ใช้บวกน้ำแล้วนะ
บ่ได้เฮ็ด
เด้เด้เด้
นี่เด้
อิหยัง
โอ้ยสิ
โออิชิ
ใช้กระบอกน้ำ
เดี๋ยวมื้ออื่นเอ้แก้มผมสิซื้อฝาก
เดี๋ยวจะ มืออื่นเอาเอามือละอย่าง
ให้ให้ผู้สาวนั่งใส่เอาฝากให้ผู้สาวในติล่ะ
ไป
โอ้
มือจิบ
ใครแน่
มือจิบคือฝากนะ
จีบ เอ้ย
ให้ให้ผู้สาวคนงามนั่งใส่
จีบ
นี่นี่
จีบจีบ
นั่งสูงเป็นคุณนายเด้
ส่งพอดบ่
เอาจีบ
อืม
โอ้นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้
สาวดิ ลุงแป้ง
อืม
ไอเอสิสอนบ่วันสอนเอาจีบสาวให้เบิ่งแหน่เอาถามข่าวถามข่าวแหน่มาแต่ไสไปจังได
ไม่ได้ใส่
มาแต่ลาวมาแต่ฝั่งลาว
อืม
อยู่สบายอยู่บ่
โอ้สบายอยู่
อืม
อยู่สำบายอยู่บ่ไอายเด้
ทำไมกระบอกน้ำไอ้เอมีป่ะ
นี่สิเอาให้ดอก
นี่เดี๋ยวให้
ที่ใส่ ที่ใส่
เอาทีหน้าจับท่าเดี๋ยวไอ้เอาให้
เออโอเค
จับท่าจับท่าเว้ากับเอทีหน้าท่า
อืม
อ่าบ่
ไอ้เอเป็นยัง
เฮ้ย
ไอ้เสียมากระบอกน้ำ
ไปเอากระบอกน้ำให้
ไอเอแล้วสิไปเอากระบอกน้ำมาให้
ว่าโคตรขาว
อืม
ตีเลย
อันนี้โอ้ยสิอันนี้ อันนี้ไอ้กินเบิดแล้ววะทิ่มบ่
อืม อืมอืม
บ่ทิ่มวะได้กินตัวนี้
กระบอกน้ำ
อ่า กระบอกน้ำ
อ๋อแบบนั้นติ
นี่
เออ
ของชอบใช่ไหม
อืม
เด้ได้กินสางไหลอีก
เอาเล ยกระบอกน้ำเป็นไงล่ะ
แซ่บบ่เพิ่นบอกว่าอะไรแซ่บบ่รสชาติเป็นจังไดแซ่บบ่
มาจิบว่ามากิน
<laughs> ว่ากินละ
บ่ถามถามอ้ายแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บตัวเฮ็ดตัวใดสิ
นี่
เอ่อขอบใจอ้ายเอ
เข้าใจเอ
เออเพิ่นคำฮู้อยู่ทุกคน
เปิดเปิดถามเพิ่น
บ่แม่นไปลิ้นแป้งมาติ
ถามเพิ่นที่เปิดน้ำจิ้มเป็นปะ
เขาเขาไปนั่งด้วยเหรอเดี๋ยวไอซีท้ายโฮมให้ไป
บ่น้ำซิ่ง
เปิดเป็นปะ
ให้คู่กันเลย
น้ำซิ่งคือหยังอ๋อ
หมอลำซิ่งหมอลำซิ่ง
เออ
เปิดเป็นปะเอ
นั่งคือเก่าหัน
เปิดเป็นปะ
น้องลำซิ่งนั่งบ่
เปิดเป็นปะ
บ่บ่นั้นก็ได้
เปิดเป็นปะ
เปิดเป็นได้เปิดให้เต้น
เพิ่นถามว่าเปิด อ้ายสิเต้นบ่
เปิดอยู่ในเฮียนไผ
นั่งเฮียนได้เองนี่ลุงแป้งสิเต้นบ่
อืม
เอาลุงแป้งเบิ่งกล้องหน่อยแล้ว
มึงกล้อง
เบิ่งกล้องเอกหนึ่งสองสามหันหน้ามาเบิ่งไอ้เอกหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ยิ้มงามๆยิ้มงาม
ที่เมืองงาม
<laughs> โอเคเอาท่านี้ให้เอเนี่ยควงผู้สาวเราย่องย่องย่องคือเก่านะให้เอเนี่ย
ๆกลัวแบบใด
ในบ่
ได้
ควงแขนเราย่องแบบเฮ็ดท่าย่องย่องนะมะจับแลนเลยเอาย่องย่อง
ไป
จับมือติจับมือติ
เอาแล้วเขาสิจับฝั่งใดตัวนี้เอาออกกันบ่
มือ
เอา
วางไว้ก่อนหั่นน่ะเออ
เออวางไว้ก่อน
เอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรา
อ
เออ
สิควงคนละฝาก
ของคนละฝาก
เอาทางนี้เอาทางนี้ก็ได้
อยู่ฝั่งนู้น
เอาเดี๋ยวหันหน้ามาหาไอ้พี่เออเอาย่องพาผู้สาวพาผู้สาวกลับบ้านเลยเออ
สิพาไปบ้านไอ้แป้ง
อืม
ไอ้บ้านไอ้แป้งไอ้เบิ้งกระบอกน้ำ
อืม
เบิ้งกระบอกน้ำ
เฮ็ดท่าเขินผู้สาวได้แล้วเขินเขินเขินจังใดเขินน่ะ
เขิน
ถ้าร้อยบกได้มัน
เออท่าร้อยบวกเฮ็ดจังใดท่าร้อยบวก
อะไรมึง
เออ
ได้ตลอดเนาะ
โอเค
เออ
โอเคโอเค
อีหยังก็เป็น
เออ
มักบ่สาวเรา
อืม
พี่น้องครับอันนี้ก็
มีแว่นตาดำไหมแซวแล้ว
ถือว่าเอาภาพบรรยากาศความ
หืม
ตาดำมีไหม
สุขของลุงแป้งให้เบิ่ง
ตาดำ
อืม
ไอ้จะเอาไปอย่างตาดำ
ไปใส่
แว่นตาดำ
โอ้แว่นตาดำโอ
อืมมีปะ
้
มีปะ
<laughs>
ไป
มี
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณนะไอ้ไปใส่
ดิเอ๊ะไม่ใช่
นางเอกอยู่นี่ล่ะ
ตอนแรกคือนอนใส่
สาวลาวสินอนน้ำลุงแป้ง
เอ
ให้ไปนอนน้ำบ่
อ
อืม
ไปพากลับบ้านตัวสนะไปพาเพิ่นไปเบิ่งเฮียนงามเนี่ยผู้ใดมีเฮียนหลังละล้านคือว่าเฮ็ดเฮียนใหม่ไปพาเพิ่นไปเบิ่งเนี่ยลูกเดี๋ยวหาหยัง
อือ
บ่มันมีเก็บเก็บน้ำเย็น
<laughs> โอ้แก้วให้ติกนะ
อืม
เรามักจังซั่นแก้วแก้วเก็บความเย็นนะ
เออ ติกน้ำเย็น
เออไอเอมีไอเอมี
ที่ใส่
มาตามมา
ที่
นี่บ่มักจังสิบ่นี่เรามักสินั่นบาทเนี่ย
ใส่
ได้การ
โลโล
นั่นละบาทเนี่ยร้องเพลงบาทเนี่ยแล้วสิเอามาเป็นไม้ร้องเพลง
เออ
โลโล
เอาลุกขึ้นร้องเพลงให้ภาษาฟัง
ห้องเลยเราห้องเราห้องให้ผู้สาวลาวฟังเบิ่ง
เสียง
เออเออเอาเร็วเร็ว
เพลงไอ้
ล็อกเอาโล
ฮะ
งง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 ง
นี่เราคนหักเรายามอ่ายไทยลง TikTok นะ
มีลายน้ำสัตว์นี่มัน
อาทิตย์ไหนนะนะ
หืม
อาทิตย์ไหน
เซตให้วะ
นี่
มามา
อ๋อจีบสาว
อ่ามีผู้สาวเซตให้อีกทำท่าดิอันดีใจเฮ็ดจั่งใดท่าดีใจ
เฮ้ย
ลุกขึ้นฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ติล่ะ
ไอ้ผู้สูงไปยัง
เออให้ให้ผู้สาวเบิ่งนำอืม เต้นเป็นตะม่วนก็นั่นเนี่ยอืมนั่นละ ฟันศอกซ้าย ตีเข้าขวา
จระเข้ฟาดหางมา
จระเข้ฟาดหางนี่นี่อ่ะ
ศิลปินเดียวด้วย
ศิลปินเดียว
จระเข้มีบ่สงสัยในเฮียนได้เอะ
นี่เอาลองให้ฟังหน่อยนะ
มีอันนี้เลยมันมีกัด
เคยเบิ่งสดใสบ่นะ
หืม
เคยเบิ่งบ่
สดใส
หมอลำ
เคยเบิ่งบ่
เคยเบิงเคยเบิง
อ่ะ
<laughs> นั่นเอามันบ่สะอาดเด้น่ะบ่เอาบ่เอาลงบ่เอาลง
บ่บ่ฟ้าวเอาลงก็ได้ต้องได้ไปล้างก่อน
ไปล้างบ่
เวฟไปล้างหันดิ
แม่น
นะล้างให้เพิ่นนะนี่ล่ะ
เอเดี๋ยวไปล้างให้เด้อแต่มันบ่มีอันนั้นเลยเฮ้ย
อืม
เป็นจั่งใดนางแก้มบุ๋ม
ฮะ
มีความสุขบ่ลุงแป้งอารมณ์ดีบ่อีหล่ะ
อารมณ์อารมณ์ดีเด้อเราบ่บ่เป็นพิษภัย
คือ บ่เป็นพิษเป็นภัยไผ
แม่น
ลุงแป้งเป็นคนตาฮักไปไสพี่น้องอยู่แถบนี้เขาเจ้าก็สิฮักเรา
เพราะว่าเราเราก็รู้เพิ่นเป็นคนแนวนั้นแต่เราก็บ่ได้แบบ
อืม บ่สร้างความเดือดร้อน
แม่นๆๆ
ซึ่งครอบครัวเขาเจ้านี่โอเคเลย
แม่นเพราะว่าเราเราเลือกเกิดบ่ได้แต่ก็เออเลือกที่จะเป็นคนดีได้นะแต่เราก็โอเค
ครับ
friendly ดี
น่ารักน่ารัก
เราก็เราก็มัก
เด็กน้อยก็ฮักเราเด้ไปไสเด็กน้อยสิบ่เคยย้านไปไสมาไสนี่คน
เพราะเราตลกเนาะอยู่นำไผแล้วอารมณ์ดี
อืมคนคนสิฮักเรา เด็กเล็กเด็กน้อย
อืม
ไปไสได้อยู่ได้กินเบิดพี่น้องในแถบนี้เขาเจ้าต้อนรับขับสู่เราเป็นอย่างดี
อืม
พี่น้องครับคำเว้าคำจาใดที่บ่สุภาพที่ผมทายไปหรือว่ากิริยาท่าทางใดที่บ่เหมาะสมก็ต้องขอโทษพี่น้องนำแน่นะครับบ่ได้เอามาล้อเล่นครับแต่แค่บุคลิกส่วนตัวของลุงแป้ง
อันนี้เป็นชีวิตจังชีวิตจริงเรา
แม่นๆเราเป็นจั่งซี้อยู่แล้วนะก็เลยอยากให้เห็นอีกมุมมุมหนึ่งพอดีเรามายามพอดีแล่นมาหาพอดี
อืม
ก็ได้โอกาสเลยสาวลาวมาเยี่ยมประเทศไทย
พอดีเลยได้เห็นเพิ่นเพราะว่าเห็นเพิ่นอยู่
อืม
TikTok บ่บ่เชื่อว่าสิได้เห็นเพิ่นตัวจริง
อืมเราเป็นเคยดังมาก่อนลุงแป้งดังแรงครับยุคนั้นดังอีหลี
อืม
สายไม่ขาดบ่
ป๊าดผู้สาวลงทุนอั่นล้างอันนี้ให้อย่างดีอะลุงแป้งอะเฮ็ดจั่งใดสิ
เดี๋ยวล้างจอกให้เพิ่นเพิ่นอยากได้อันจอกตัวนี้แฮง
เออ แม่นแม่น
เลยล้าง
สิเฮ็ดหยังให้ผู้สาวเบิ่งตอบแทนผู้สาวเนี่ยร้องเพลงบ่
ประเทศไทยได้อยู่
เอาละ
ประเทศประไทย
อืมมามามาเดี๋ยวได้ไหมก่อนแฮ่งร้อง
ไทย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 โย
เอาเอานำบัดเนี่ยใส่เข้าไปเลยเพลงอ่ะ
นะ ขอบใจดูเออเพิ่นฮู้ขอบใจเด้อทุกคน
เอา
บอกแต่การได้กี่เดียว
เอาสกาเลเก้เอาไป
แม่สุกายล้อกะกับอี
เออ
ปีนี้เห็นคนร้องไห้
บ่เมื่อย
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้บ่ได้เป็นแฟน
เออ
ของ
เอา
น้ำตา
น้ำซ้ายแดนคือขันน้ำตาออกนี่คือ แกจะมีความสุขในยุคนี้
อืม
ถ้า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 ช่วงบ่มีความสุขเลยก็บอกเฮ็ดหยังก็สิบ่เฮ็ด
ลูกไข่เท
เออ
มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่ที่แกสิหลั่งสารนี่ออกมา
อ๋อมันเป็นช่วง
ช่วงของเราขึ้นขึ้น
เออ
ก็คือขึ้น สมมุติแบบว่าถ้าบ่ขึ้นนี่ก็คือบอกให้เฮ็ดหยังก็สิบ่เฮ็ด
เออ อืมอืมอืม
แต่ว่าจั่งซี้คือมี happy มีความสุข ถือว่าได้ได้ในสิ่งที่เรามัก
อืม
แม่นบ่
กับแง่กับก้อยแง่
อ่ะเออลุกขึ้นร้องเพลง
ลุกขึ้นเลย
เออเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงจังบัดเนี่ย
เสียงเสียงผ้าผ้าเปียง
เออ
หาเปียง
<laughs>
หาเปียงหาเปียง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 
โอเค โอเค เก็บเด้อไว้เจอกันใหม่นะลุงแป้ง
อืมอืม
ลาสาวลาวให้ยังไงสิไปแล้วบ่
บ่ถามเบิ่งหมอลำ
บ่
เบิ่งหมอลำ
อืม
เบิ่งจังไดสาวลาวสิไปทางอื่นแล้ว
เออไผสิลำให้
อืม
ฝามันไปใส่
ผู้ใดสิรำให้ฟัง
ฝามันเด้
อืมหาอยู่นี้ถ้าเราสิอยู่ใส่เออ
<laughs> ให้ไปอยู่นำบ่
อืม
ให้ไปอยู่เฮือนเฮือนนำบ่เฮือนใกล้สิแล้วล่ะบ่
ให้ไป อืมใกล้สิแล้วแล้ว
อืม อืม
ใกล้สิ
แล้วอันแล้วบอกไอ้เอเด้อว่าอั่นสิให้สาวลาวมาอยู่นำบ่
ให้มาอยู่นำบ่
เจ้าน่ะให้ให้เพิ่นไปอยู่นำบ่ลุงแป้งน่ะ
อยู่
บ่
มีมีสั่งห้องพวกเราสองคนแล้วอะ
อืม
<laughs>
สิสิให้เพิ่นนอนคนละห้องหรือสินอนห้องเดียวกัน
เห็นท่านพูดนะห้อง
บ่
โอ
อืม้
โอ้ดีแท้ว่ะลุงแป้งนอนห้องไหน
ห้องห้อง ไอ ซี ยู
<laughs>
ห้องไหน
ตัดฟิว
ห้อง
ห้องหยังซั้นน่ะ
ห้อง ไอ ซี ยู
บ่แม่นเว้าผิด
ห้อง ไอ ซี ยู ซื้อซอยจุเป็นไหม
ห้องโถง
โซื้อซอยจุเป็นบ่
มื้ออื่นเดี๋ยวค่อยอ้ายเอสิเฮ็ดซอยจุ๊สู่กิน
มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ด
บ่
มามากินเป็นประกอบเด้อมื้ออื่นเรา
อืมผู้นี้กินบ่คืออยู่
มื้อนี้ฝนตกห่ำแล้ว
กินกิน
อืมกินให้
เฮามาไทยเพื่อกินซอยจุ
อืม
บ่
แม่น
อวยพรให้ผู้สาวแหน่เร็วเพิ่นเพิ่น
ขอนช้าหุบ
อวยพรก็
เอ้ยว่าหยังแด่เด้อ
บอกเลข
อวยพรหยังแหน่บอกเลขบอกหยัง
ขอนแฮ
สิออกเลขหยัง
บอกเลข
หุบ
อ่ะ
เลขหก
อืม
หาหก
อืม
เลขหยังเลขสัตว์
เอกบน
บ่บ่มีอยู่ไทยบ่มีเลขสัตว์
เลข โอ้
มักตัวหยังที่สุดสัตว์น่ะ
สัตว์สัตว์สัตว์มีปีก
คือหยัง
สัตว์มีปีก
คือโลกน่ารักตีคือหยังฮะเนี่ย
<laughs> ตีคือหยัง
คือดักแด้
อืมดักแด้ ดักแด้คือหยัง
เลขดักแด้มีบ่
อืม
บ่มีดอกแด้
มี
สัตว์มีปีก
อืม
โอเคครับ โอเคครับ เอาเอาความสุข
อืม
ลุงแป้งให้น้องแก้มบุ๋มกับน้องติน่าสัมผัสเบิ่งนำกันเนาะ
แม่น
happy บ่
happy มีความสุขหลายได้สร้างรอยยิ้ม
<laughs> โอเคครับที่มาไทยก็สิเอาภาพบรรยากาศทุกขั้นตอนหรือว่าเหตุการณ์อยู่ตรงนี้เกิดขึ้นจั่งใดผมสิให้เบิ่งถ้าบ่บันทึกลงให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องอาจจะบ่รู้ว่า
โอเค แม่น
ความสุขของติน่ากับแก้มบุ๋มเป็นจั่งใดแล้วก็ความสุขของลุงแป้งเป็นจั่งใดก็เลยเอาให้เบิ่งนำกันนะครับ
ความสุขของลุงแป้งมันหยัง
อืมความสุขของลุงแป้งแม่นหยัง
งู
งู
<laughs> จะไปซื้อเล็กหนู
<laughs>
อืม
ความสุขของน้องแป้งดี
เนี่ยไอ้แก้มบุ๋มถามว่าความสุขของลุงแป้งคือหยัง
เออตุตี
อืม
ตุตีคือหยังฮะ
ตุ๊ตีคือหยัง
คือคือลุงแป้ง
ลุงแป้งคือหยัง
คือหุ่นยนต์
<laughs> หุ่นยนต์คือหยัง
น้องแป้งก็หุ่นยนต์
อ่ะ
เบิดความเว้า
ไม่รู้บอก
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยายบุ๋มนอน